ถ้าพูดถึงเรื่องหมูกระทะเนี่ย ใครๆก็เคยกินใช่ไหมครับ แต่ถ้าได้กินหมูกระทะริมแม่น้ำแบบนี้ บอกเลยว่ามันคนละ feel กันจริงๆ แล้วนี่คือร้านที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แต่พอได้มานั่ง ได้มาย่าง ได้มาชิมคำแรกเท่านั้นแหละครับ
เป็นกับซีฟู้ดดู
ผมรู้สึกเลยว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ
อืม
อร่อย
อร่อย
วันนี้ผมจะพามาดูทั้งบรรยากาศทั้งของกิน ว่าร้านหมูกระทะริมแม่น้ำแห่งนี้ มันจะ feel ดีขนาดไหนกันเชียว ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Chill with Mond ด้วยนะครับผม ไปกินหมูกระทะกันเลย
ไฮ
โอเค
สวัสดีครับ Chill with Mond นะครับผมวันนี้ก็จะพาไปกินหมูกระทะริมแม่น้ำนะครับ เป็นร้านเปิดใหม่ที่อยู่ตรงโพธารามของเรานี่แหละ สำหรับร้านเนี้ยตอนแรกอะ เราจะมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ปรากฏว่าร้านเนี้ยคิวเต็มแน่นมาก
ใช่
ก็เลยโทรไปจองตั้งแต่เมื่อคืน ใช่ไหม
ใช่
โทรตั้งแต่เมื่อคืนเลย คือแบบกะว่าเฮ้ยวันนี้ต้องกินให้ได้ยังไงต้องกินให้ได้
ถูกต้อง
อ่าพอไปจองปุ๊บร้านก็บอกว่าให้ มา walk in ก่อนหกโมง อ่าเพื่อจะได้คิวนะครับสำหรับร้านเนี้ยเปิดประมาณอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดทุกวันจันทร์
อ๋อ
นะฮะ ครัวปิดสี่ทุ่มเดี๋ยวมาดูกันว่าร้านวันนี้ที่เราจะกินเนี่ยบรรยากาศมันดีแค่ไหน ไปชมกันเลย นี่ทางมานะครับก็เราจะผ่านสะพานตรงนี้นะครับเส้นของวัดโชคนะครับ จะมีทางแยกอยู่สองทางตรงนี้ นะครับ ให้จำไว้ว่าร้านมาอยู่ริมแม่น้ำแสดงว่าเราต้องไปทางขวามือเรานะครับ ถ้าพุ่งไปก็จะชนป้ายของ นายสุนทร วันนี้วันนี้ผมมีตากล้องส่วนตัวครับก็ปกติจะเป็นคนถ่ายเองแล้วก็อะไรเองนะครับแต่วันนี้เอ่อมีคนหนึ่งครับเขาบอกว่าไม่อยากออกกล้องเพราะว่า วันนี้ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
อันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะคะเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนในช่องตกใจ นี่เราก็ใกล้ถึงแล้วเนาะใช่ไหม ใกล้ถึงแล้ว
ก็ถึงฮะ
ถ้าเมื่อกี้เลี้ยวทางซ้ายนะคะตากล้องเนี่ย เคยแบบพาไปเนาะ แล้ววนอยู่อย่างนั้น อย่าลืมนะเมื่อกี้เจอสองแยกแล้วเลี้ยวอะไรคะ
เลี้ยวขวาครับ
ถูกต้อง <laughs> จำไว้จำไว้
ก็ขับตามทางมาเลยนะครับก็ระวังเรื่องรถที่สวนกลับมาด้วยนะฮะ
ทางมันแคบเนาะ
ทางมันแคบกลางคืนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้า มืดอ่ะ คือมันมืดหมดเลยไฟไม่มี
อืม
นะครับ
ไม่แปลกที่วันนั้นเราจะหลง <laughs> หลงก็ไม่ได้กินด้วยนะ โอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนะฮะช่วงนี้นะฮะ
อืม คนต้องเยอะแน่ๆแต่เรามาก่อนเวลาเป็นครึ่งชั่วโมงเลย เพราะว่าวันนี้ต้องได้กิน นี่มาทางนี้ก็ค่อยๆขับนะคะ
อ่ะค่อนข้างมืดเนี่ยไฟมันจะมีแบบ แค่นี้ครับ
แต่ว่าไม่สว่างเนาะ
ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ และแล้วเราก็มาถึงร้านหมูกระทะเรื่องของหมูนะครับริมแม่น้ำ
เห็นไหม ป้ายอยู่นั่นไกลๆนี่
นี่ป้ายอยู่ทางขวามือนะฮะ เราจะไปร้านตรงนี้กันแต่ว่าที่จอดจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
นี่
พอมาถึงแล้วเธอต้องมาจอดตรง อ่า ทุกคนต้องมาจอดทางนี้นะฮะนี่ที่จอดเขาก็จะค่อนข้างกว้างหน่อย กระจกเราก็มัวเหลือเกิน
ทำใหม่ด่วน โหนี่ขนาดเรามาก่อนเวลาคือขอโทษนะคะรถเยอะมากจริงๆ
อ่าสงสัยเขาจองตั้งแต่ประมาณข้ามปีแล้ว
ข้ามปีนะ
<laughs> เพื่อมากินวันนี้
ต้องอร่อย เปิดใหม่ด้วย
เปิดมุย
ถูกตุ้ง ตอนนี้นะคะขอให้พี่มอนเขาจอดรถก่อนเราไปเจอกันที่ร้าน ถึงแล้ว
นะครับนี่ก็บรรยากาศนะครับ ก็ตอนที่เรามาครั้งที่แล้วอะเหมือน เหมือนเขาจะมีโต๊ะตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่
เออแต่นี่เขาจัดไปข้างล่าง
แต่
ก็เดี๋ยวสั่งเซตที่เป็นเซตชุดใหญ่ไปเลยนะครับเป็นเซตหมูกระทะทะเล นี่สามสามเก้านะฮะ
แต่ไม่เอาหมึกกรอบ <laughs> ไม่เมนูเขาเยอะมากเลยเนาะ
เมนูเยอะมาก อ่า ก็เราค่อยสั่งแยกว่าสั่งอะไรบ้าง
เมื่อกี้อ๋อมันเป็นทั้งจิ้มจุ่มทั้งหมูกระทะเลย
ใช่แล้ว
ดีอ่ะ โอเคขอสั่งก่อน
อืม หมูคือ หมูคือแบบว่านิ่มกว่าที่คิดอะ ปลาหมึกนะฮะ นี่เจอกับซีฟู้ดดู อืม อร่อย อิ่มมากเลยครับ ก็วันนี้ถือว่าจัดเต็มนะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปกินอะไรต่อนะครับ ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Chill with Mond นะครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย